มาเร็ว มา หาพ่อจ๋ามา มา มาเร็ว ต้า ต้าเอ้ย อะไร ฮะ มาจับพ่อนี่ ฮะ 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 เออ จับมือหน่อย จับมือหน่อย ให้พ่อจับมือหน่อยสิ ไปนู่น ไปนู่น นู่น ไปหาตานู่น ไป นู่น ไป เออ นั่นแหละ ไป เออ ชน ไป ไปเร็วจริงๆ นู่น ไปหาตานู่น ไป ไป หนูไปหาตาหน่อย ไป ไปที่ ไป เร็ว ไป ไปหาตาไป ไป เออ นั่นแหละ ไป เดินไป นู่นแหละ โอ้ ไปได้ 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 ไป ไปนั่น ไปหาตานั่น นั่น ไปหาตานั่น โอ้ย ไปได้ <laughs> ไปได้แล้ว มีแอบมองพ่อ มีแอบมองพ่อ กลัวพ่อดุเหรอ เอาไป เออ ละไป นู่นไปหาตานั่น เออ นะ โอ้ ไปหาตาจริงด้วย <laughs> โอ้โห ยังเก่ง <laughs> ต้นตัวของพ่อเล่นอะไรเหรอลูก เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผลออกปุ๊บพ่อรีบไปหาเลยนะ นะ ผลตรวจออกปุ๊บพ่อรีบไปหาเลยนะ เออ คิดถึงหนูที่สุดเลย ถึงวีด้าคิดถึงแม่มากนะ คิดถึงแม่กับลูกมากที่สุดเลย รู้ผลแล้วพรุ่งนี้พ่อจะรีบไปหานะคะ นะ นะ อ้วนๆ ของพ่อนะ อ๋อ ไหน ไหน อ๋อเหรอ เก่งจังเลย <laughs> งอแงอะไรล่ะอ้วน วีด้าไม่เอาลูก ไม่เอาแต่ใจลูก ไม่เอาแต่ใจ นะ ไม่เอาแต่ใจค่ะ มีอะไรกินในตู้เย็นไหมล่ะแม่ หืม มีอะไรกินในตู้เย็นไหมล่ะ ร้องทำไมล่ะลูก โอ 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 โอเอ โอเอ แม่กอด <laughs> อยากให้แม่อุ้มเหรอ เออ <laughs> ทำไมเหรอ ก็เหรอ <laughs> สไลด์ใช่ไหม โอเคเลย โอเคเลย ไหนดูหน้าสิ เออ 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 แฮ่ ยิ้มแห่หน่อยแล้ว แหว่แหว่แหว่ยิ้มให้หน่อย ต้วนเอ้ย ต้วนเอ้ย ยิ้มให้พ่อหน่อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อรีบไปหา รีบไปจุ๊บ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 เหม่งเลย ไปจุ๊บเหม่งลูกสาวเลยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พ่อรีบไปจุ๊บเหม่งเลยนะคะ นะคะ อ้วนเอ้ย อ่ะ อ้วนอ้วนเอ้ย เอ้ย ถึงที่สุดเลย เออ ปิดกล้องอีกอะ <laughs> โอ้ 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 ดราม่าใหญ่เลย
มาเร็ว มาเร็ว
เห็นไกลๆ ก็เห็นหน้ามัน
มาเร็ว มาเร็ว <laughs> มีลอยขาด้วยเหรอลูก <laughs> มีลอยขาด้วยเหรอ <laughs> เท่แท้ละ ทำไมเท่แท้ละ
คนฉลาดเนาะ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ วีด้าสุดยอดเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย เก่ง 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 มาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวลงมอ มานี่ มานี่ มา มา มาเร็ว วีด้าลอยขาค่ะ มา มาเร็ว มาทางนี้ เออ มาทางนี้ โอ้ย มีการหมุนรถได้ด้วย โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขามีเป้าหมายก็ไปถึงละ
เออ เก่งจัง เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ อยากกินอีกแหละ เห็นตากินก็อยากกินอีกแหละ <laughs> หาตา หาตา <laughs> อุ้ย รองเท้าหลุด
ใหญ่ไหม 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 แครอท แครอท เอออร่อย แครอทอร่อย มาใส่ปากอีกลูก ยำ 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 อ่ะเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว <laughs>
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอา
ใหญ่ไหม
มาวง
ใหญ่ไหม
ส่วนฉันชอบเธอ
ใหญ่ไหม
แบบที่
แครอท
เป็นทุกตรง
แครอท เอออร่อย แครอทอร่อย เอาใส่ปากอีกลูก
ไม่ลง
ยำ
ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ยำ อ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว <laughs> ไปหาแม่ ไปหาแม่ แม่เรียกหน่อยแล้ว แม่เรียก แม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว ไปหาแม่เร็ว หาแม่เร็ว ไป ไป ไปหาแม่ ไปเถอะลูก ไปหาแม่เร็ว เอา เอา ไปแล้ว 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 นี่ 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 พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่กับแม่นี่ มาแล้ว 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 มา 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 มานี่ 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 มา ว้า มาพ่อขอ พ่อขอ พ่อขอ มา มา พ่อขอดูหน่อย มา มา พ่อขอดูหน่อย พ่อแกล้งวีด้าเหรอ ฮะ พ่อแกล้งวีด้าเหรอ ฮะ ฮะ พ่อแกล้งลูกสาวเหรอ
โหดจริงๆด้วย
ไม่หลงหรอกค่ะ
โหดจริงๆด้วย
ไม่หลงหรอกค่ะ
โชว์ฟันหน่อยสิ โชว์ฟันหน่อยสิ หนึ่ง สอง สาม
เนี่ย
ทำไมอ้วนยืนเหรอลูก ยืนแล้วเหรอ เฮ้ย ยืนแล้วเหรอ
ตั้งไข่เลยตั้งไข่หนึ่งสองสามปล่อย
เอ้ย
หนึ่งสองสามปล่อย ยืนเองได้เลยจะเดินได้ เนาะ ใช่ไหม ต้องยืนเองได้ก่อนไม่ใช่แอนไปแอนมา